เฮ้ย เดี๋ยวเรื่องอะไรก่อน นิดหนึ่งมีนิดหนึ่ง รู้ละ รู้เลย โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ะ หนักกว่าเดิมอีก Cybertruck
Sophia! I love you. I'm on my way. I need you to hide. Get underground.
ลุงไม่ใช่พ่อผมนะครับ แต่ลุงรักแกเหมือนที่พ่อแกรัก
เอา อ๋อ Scary Movie
ลุงเชื่อในตัวแกเหมือนที่พ่อแกเชื่อ และลุงแม่แกเหมือนที่พ่อแกตั้งหาก ลุงทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยทุเรศข้อทุเรศเลย
ลุงนี่
น้องเอาอะไรมาให้พี่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็เก็บตกจากวันเสาร์เมามีมนะครับน้องเอาอะไรมาให้พี่ดูนั่นแหละ อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไปน้องธนดลแสนสนอเข้าคูหากาหอยแมลงภู่มีมเลือกตั้ง ก็เลือกกันไปแล้วไม่ใช่เหรออ่ะ
เมื่อรถหาเสี่ยง
อืม
ขับมาเจอกับรถที่ขายของทะเล
อ่าฮะ
เบอร์ 6
โอเครู้แล้ว
เบอร์6นางสาวปลาทูสดปลาทูนึ่ง8 กุมภา
อืม
เข้าคูหา
กาหอยแมลงภู่
กา
กูว่าละน้องคณิกาไม่รู้ว่าพี่จะรู้จักเปล่า
Bigger.
ดีเกอร์
Digger.
อ่ะ โอเค ผมไม่รู้จัก โอเคคอนทรา คอนทรา ในยุคหนึ่งมีคนบอกว่าอาโนนะครับกับนี่แหละ พี่อีกคนนึงเนี่ย จำชื่อไม่ได้ <laughs> ชื่ออะไรวะเนี่ย เป็นพระเอกคอนทรานะครับเล่นด้วยกัน สกิด แจ็คเคิล แจ็คเคิล อันนี้ผมจำไม่ได้แฮะ อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ นิด บอมเบอร์แมน นี่จะมาย้อนวัยเด็กหนวดอย่างผมเหรอ นี่แทง โอเคแทงเกมรถถัง จำชื่อไม่ได้แต่เคยเล่น อ่ะล็อกแมน ย้อนวัยเด็กหนวดมาก แคสเซิลเวเนีย ภาคแรกๆด้วยGirls and Goblin Girls and Goblin นินจา ควงแบบนี้เลย ไกเดนปะ ไม่สิ อ๋ออันนี้ไกเดนของแท้ หรือเปล่าวะจำไม่ได้ เอาเด็กสามตา ผมจำชื่อไม่ได้ อีนี่โคตรเก่ามันก็เก่าทั้งหมดนั่นแหละแต่ เราต้องบังคับเพนกวิน2ตัวนะครับ ผ่านด่านจนให้ มา เจอกันไม่ใช่ผสมพันธุ์นะมาเจอ ไอคัมเบอร์ แม่งเด็กหนวด ป๊อปอาย Adventure Island มาริโอ พอก่อนไหม <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกิน น้องเนตินาถมา2คลิปอีกแล้ว
หมออะไรอยู่ฝั่งทน
หมอฝั่งทน
ยาแพทย์
อย่าให้มีครั้งที่สองนะขอโทษครั้งที่
หมออะไรขี้สงสัยทุกคนสัตว์ปะวะแพทย์
มีครั้งที่สองนะครับมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
หมออะไรมาแล้ว กูมาแล้วแพทย์
โอเค สำหรับผมแปลก <laughs> เพราะฉะนั้นผ่าน
の
ฮะฮันนี่
ナイスせーの
ね
ネズミ捕りせーの
ね
せ
เดี๋ยว อีกรอบ
ね
ネズミ捕りせーの
นี่
ね
แม่งน้ำลายฟงเลยอ่ะ You are not the father อ่ะไม่ได้ทำนานนะรายการนี้
ลุงไม่ใช่พ่อผมนะครับ แต่ลุงรักแกเหมือนที่พ่อแกรัก
อ๋อ Scary Movie
พ่อแกเชื่อ แล้วลุงก็อึบแม่แกเหมือนที่พ่อแกอึบอีกต่างหาก ลุงทำอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยทุเรศข้อทุเรศเลย
ลุงนี่ชี้จริง
ลุงไม่ใช่พ่อผม
ก็นึกว่าเป็นรายการที่ผมเคยทำ Scary Movie เจมส์อะไรดีที่สองวิธีร้องเสียงสูง
กาเอเอวากาวากาโอโอ
เหมือนเคยดู
เมียสังกะเรวะก็ this is Africa อะไร
โอเค น้องจะโดน
This is Africa ซามิราเมียโอโอ
โอโอ
ซามิราเมีย
เออ ออกไม่ได้ น้องปังปอน no caption
คุณแอมตรงนั้นน่ะผมเห็นตั้งแต่ผมเดินอยู่ข้างล่าง จนขึ้นไปข้างบนน่ะผมยังเห็นว่ามีคนอยู่ข้างบน แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณแอมจะรู้สึกได้ว่ามีใครอยู่แถวบริเวณประตู
อ่าฮะ
คุณแอม
ครับ
คุณริวเห็นว่ามีผีอยู่ตรงประตู
ฮะ แล้วผมต้องทำไง
เป็นกูกูวิ่ง
ทำยังไง
เอา
ผมร้องเพลงเพราะไหมครับที่ฟังเมื่อกี้ครับ
เป็นผมผมวิ่ง <laughs> ทีมงานก็เนาะ
I'm really busy. Can you get Sophia today?
The Door Brother
Oh, shit. Fine.
หนัง
Being called a geomagnetic storm. This is a phenomenon caused by a massive
เดี๋ยว หนังใหม่เหรอ ไม่ใช่มั้งเฮ้ยเดี๋ยวเรื่องอะไรก่อน นิดหนึ่งมีนิดหนึ่งโอเคผมรู้ละ <laughs> รู้ละ รู้เลย โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ะ หนักกว่าเดิมอีก Cybertruck
Sophia! I love you. I'm on my way. I need you to hide. Get underground.
ขอโทษที่หยุดนะครับ แต่รู้ปะ คนที่ทำคลิปเยอะแบบผมนะครับ ดูคลิปเยอะๆเนี่ย AI ใช่ มันคือ AI แล้วแม่งเป็น AI ระดับฮอลลีวูดเลยนะเนี่ย แบบเนี้ย <laughs> AI มันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ โอ้โห อ๋อ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน หรือว่าผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าเราไปต่อกับ channel นี้นะ อ้าว น่าสนใจ น่าสนใจ เก็บไว้ก่อน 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 AI การแสดงกังฟูของหุ่นยนต์ในงานกาล่าตรุษจีน ของจริงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
こんにちは。
อือหือ
早速音を鳴らしてみたいと思います。
แม่งเด้งแน่ เด้ง <laughs> กูกาแล้ว สุดท้ายจริงแล้ว no caption
Yeah, you gotta get the whole thing in there.
Oh, there you go.
กูยังโดนอีกเหรอวะเนี่ย โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้ว <laughs> ผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แม่งเอ้ย แล้วใช่ไหม สมกับเป็นวันพุธจริงๆ โอ้